ที่8กรกฎาคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่69ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวรังวิสุทธิศักดิ์ขอถวายเสียงสวดสันิญา,ยายประสูตร,ริตมคนต่างๆถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอัญจรียบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทญบทสวดที่หนึ่งกับพระรัชนตรัยอรหังสมาสมพุโธพระควาผู้ตามพระวันตังพิวาเทมิสวากขาโตพระวตาธโมธรรม สามีสุปฏิปันโนข้าพว่โตสาวกสังโฆสังคังนมามิปุโสาวที่สองบูชาพระเพรีพิณาตอานังสามาสามพุทโธสุจิลังกานิพุทโธพุเนธิธรามาณูทางนิปันนิหิจติสติยะวาชีวังหาพุทตังธรรมังสังฆังสันังคโตภูเชมิรลตระนัตยังธรรมังจรามิโสตินาบุตรสาวที่สามจุนึงเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตลาขัตตุเทวดาสัทธมังมุนีราชจัตสุนันตุสักโมขะางสักเฮกาเมจารุเปย์ิริสีขารัตเตย์จัตติเควิมาเนติเปย์และเถชากามเคอม้ว ถาว่าถุมหิเขตเตภูมมาจุตันตุเทวาชลธาระบัชลธาระมิสเิยค่ะคณนาคาตจตาสันิเกยามุริวะาวจตางสัเนุนันตุธรมะสำนักโรยมัทันตาธรรมะสมนกโรยามัทันตาธรมะสนกโรยามัทันตา บทสวดที่4ีปุถะพาพันน้มัากรนโมตัสสะพระโกตระโตสามาสัพพุทธะนโมตัสสะพระโกโตระโตสัมาสัพพุทธะนโมตัสสะพระโตระโตสามาสัพพุทธะบทสวดที่ห้าตะรสนัครภุมัพนาปาทะพุทธังสนังขะฉามิธรรมังสันนังขะฉามิธัรมังสานนังขะฉามิตุติยัปิดพุทธังสนังขะฉามิตุติยัปิธรรมังสันนังขะฉามิตุติยัปิสางทางสันังขะฉามิตติยัปิพุทธังสันนังขะฉามิตติยัปิธรรมังสานนังขะฉามิตัติยังปิดสามทางสันนังข โสติเมโหตุสัพะทานติเมศรนังอัญญังพมโมเมศรนังวะรังเอเตนะสัจเจวะเชนะโสติเมโหตุสัพะทานติเมศรนังอัญญสังโฆเมศรนังวะรังเอเตนะสัจเจวะเชนะโสติเมโหตุสัพะทาบทสวดที่เจ็ดตีละปะนามติรัตนะปะนามะคาถาพุทธังนัเมรัตนะปุตตะสติระจิตตังตมะมังนัเมรัตนะปุตตะพิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนะปุตตะสุจิระทิฏฐิเอตังนัเมติรัตนังรัตนะตยะวะหังสมุสมิสสมะสม โมสาริตวัตถุวิเศษปูตังอัญโยยานยุตตาภูนาโยคะวะสักปะวัตตังอสุวิตายมีวิตเทวะจตถาภิทันเตเอกังวินาตะที่ตะเรสามาสักพเวนะโลเกกถาจิจาริเลจากปตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุต้าสัตถังวินยูหิปันทิตาชัณยหิวิชญญะรูปังโลกัมีเกยิจิกะทันจุปาลพณิยังเกสัจจิสุตโตวิธิตังคุณายายายะตายะนาเมนเยวะชนะตายะสุวิสุวิสุตตัมปิสมุปปัสตังมานสิสทัพ สุทธศปัสสาทฐา,านังปุญญาติกะฐานะปถามานะกตติกะ,ะกาณะ,ะนะสัมมุตตมะปุญญาูมังทุกขาปุจจนะมุขสันนังคาตานังปงงูชาระเหสุป,ปรมงังอภิปูชเนยังนิพานาะสจิกิริยายุป,ปานิสายตถังสัมมากิเลสมะลระโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะกุสเลหุปะเสวนยียา ปาเนหิจติสารนังฆะมะนียะเมวะตัสมาหิตังริรัตนังสารนังคตัมหะนักทินที่วางขันนั่นในสุนัมสมานาปูเชมะจะปิสสะสตังสุปัสสนาจิตตาตถานุปปาลิยา ปะริจาริยาสทารตาจากบุเยนะตถาสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจาสถาปิสุวติโหตุโยเจทะธรรมวินายัมหิปะมานาภูโตโรกุตราพิสมโยนิยโตาสุโภชังตัดโสปะริสยะาจายะายาอายาัมปิโหตุวัตุตยเยปาริจิโตสุปสาธการโรบทสวดที่8นนำมการสิทธิคาถา โยจักภูมาโมหมะลาปากะโถสามังวะพุโทโธสุภโตมุตโตมารสะปาสาวินีโมเจยันโตปาเปสีเขมงางเชนตังวิเนยังพุทธังวันตังศีลสานามามิโลกะสานาสัจจาวินายะกันจาตันเตยัสาเตชย,ยัสิธิโหตุสัพันตราย,ยาจาวินาสเมนตุธมโมตโชโยวิยะตัสสะสัตสสถุทัศเสติทัศเสเสีโลกะสาวิสุทธิมางคังนิญญาณิโปรธรรมะทัสสารีสาตาวะโหาสัมติโกรโรสุจินโนธรรมังวันตังศีลสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตสัสเตชยัสิธิโหตุสัพันตรา ญาจวินาสเมนตุสัทธมะเสนาสุขตานิโพโยโลกัสสะปาปูปากิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวากขาตธรรมังวิธีตังกรโรติสังฆังวันตังสีตสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีละทิถิถึงตันเตสตาเตชยัสิติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทสุดที่เก้านะมะโกลอัตถะนมกานโมกาอัตถะกะคาถานโมนะโตสัมมาสัพพตสัมพุทสุโมนโมนะมะธรรมะสาวะขาตเสวะจัเสวะเตนิธานโม มหาสังฆสาปิสูวิสุทธะศีลาทิิโนนาโมมาตยะาลาธรัตนตโยยสาสาทิกานโมโอมะกาติตัสสะตัสสาวาติตยัสปีนาโมคารัปพาเวนภิกขติสันตุปัทวานาโมการังภาเวนสุวัติโหตุสัพพะทานาโมคาระสะเตเชนะวิธิมหิภุมิเตชวา ส,ส่วนที่สิมหาสมัยสูตรเอวามสุตังเอกังสัมัยังพระกวาสเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิมหาวัฏในมาตาพิภูตสังเีณัสติงปัญจมาเตหิหิพิภูตสเตหิสัพพพเหวะอัฏาสติหิทัาสถิตจะโลกธาตุุหิเทวตาเยปุเยนะสนิติจาโหติพระกวนตัสนายาพิภูตสังคัญจารอัตโกจะเปนังสุทาวาสกัสกายิตานังเทวนางเอตัตาโหสิเอยังโถพระกวาสเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิมหาวัฏในมาตาพิภูตสังเีนาสติงปัญจมาเตหิพิภูต ขู่สังคันจะยานุน้ำยามปียานะพระกวาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกมิตวาพระโตสันติเกปาจิขาคาถาคาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยยาธาปีนามะพระวาปุริโสสัมชิตังวาผังภาษาระยะภาษาทิตังวาผังสามัญเชยะเอวะเมวะสุทวาเสยสุเตเวสุอัตตะหิตาพระโตปะตุระหุปะตุระประตูละโตปะตุระหังสูปัตโขตาเทวตาเสยยาธาปีนะมะพระวารปุริโสชิมังวาผางมหาสมโยปวานนสิมิเทวกายาสมาคตาครับ อาค้าตัมหาอิมังธรรมสัมมยังสักิตายวาปราทิสังกันติอัตโปวปราเทวตาผู้โตสันเกออิมังถังกปาสิตตะพิโคสมาถังเสจิติตาอัตโนอุกมะกลางสุสาราเถตวานิตราแนตานิพาเหตตาวายนทริยาละขันติตตาปันทิตาติอัตโปวปราเทวตาผู้โตสันเกออิมังถังกปาสิตเสตวากีลังเสตวากปริคังอินทขีลังโอหันจามะเมชาเจจารันติเจจารันติสุฑาวิมลราสกุลุปตาชนังตาสุสุปนาคาติอัตโขวปราเทวตาผู้โกอตุสังภาสิ อาาสิเยเกติพุทธังสนนัตตาเสนาเตฆามิสันติอปยภูมิมหายาบมุสังเทหังเทวกายังขดวิภูเรศสันติเตตโขผลภากรุปุตมันเตสิเยภูยนพิกขเวทัสสุโลกตาสุสุเทวตาสุนิตาขุนจิตตถาคตังทัสนายภิกขุสังมณจาเยปิเตพิกขเวเหสุงอัตติธรมัทนาหันโตสมาสมุทาเตสัมปิพุนตานังเอตัตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยะตาปีไมหังเอกแตรหิเยปิเตพิกขเวฆามิสันติอนนาพาตมัทนาหันโตสมาสมุทาเตสัมปิพุนเอตัปรมาเเยววะทตาสนิิปตตาุสังเอก สยยะถาปิมหังเอตาริอจิติสมิภิเเวเทวกายานังนามามิอิตาอิตตยิสมิภิเเวเทวกายานังนามามิเทสิสมิภิเเวเทวกายานังนามามิตังสุณาสาธาธุกังวัลสิกโรฐาภาสิสามิติเอวามพันติติโกเพันติติโกภิคุปปักโกโตกจรถสุสุฆ์พระกวาเอตารถวจร สิโลกานมนุกขาสามนิยัตพุมาตัสสิตาเยสิตาที่สัพพังพะจิตาปายิตตาตาสมาอิตาปุโถศีเข้ามาสันตินาโลหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนัสสาสุภาวิปัสสนาวนาวิลาอินโยปัญจสตยะตวะพินิกะปิลวัทธเวเตตโตมาติยิสทถาสาพเกศสัสนีรเตเทวกายาพิกาตาเตวิชานัสัพิโคโอเตจาอาตปาพุงสุตวังพิศาสานังเตสามปูโถหุยานังอามนรลุสานังัสศนังอภิเกษตามัตถุงสัสังอัฏฐสัตตเริงอั สตังเอเกศาสนาอามิศาณามัทสุงอปิเกนตตะมัทสุงที่สาสภาพาลางหลงตันจักสภังมิยายว่าคิตวานะจักรว่าวะาิตวานะจักรุมาตะโตมันตะอิสาสัจเกศสเนโรเตเทวกายาพิกตาเนชเตวิชานาธาตพิโกโวเยวังกิเติสานีคิเตอนุปปสสตตาสาสาวิยะค่มากะปิตวัฒนาอิทิมันโตชุติมัตโตนังโตสัสิโนธรรมนายพิกมุนพิบุนานัสิติมุนังชาสัสาเห็นนตาด้ขานนั้นนัต โมธมนาริกรมุงพีุ่นังสมิติงโนางสตาลาิสาายนนตะนโนที่มันโตชติมันโตนั้นโตไสัสิโนโมธมนาิกรมุงพี่กุนังสมิติงว่นางอิเตเตโซลาสาสาสายักษผนนาตตะนิโนที่มันโตชืติมันโตนั้นโตสัสิโนโมธมนาิกมุงพี่กุนังสมิติงโนางเวสามิตาปัญจสตารยันนาตตะวนิโนที่มันโตชติมันโตนังโตสัสิโนโธมนาิกมุงพิุนังสมิติงวนางคุมพิโรดาชาคายโกเวศรศรีเวสนาพิญน จากที่สังราชาทัานแตโถภาษาสี่พันธาปนังอธิปติมหาราชาสัยศิโกปุตตปิตาสาภวุลท่านนามมหาพลาอิทิมนโตชิติมันโตนั่นโตสัยศิโนมท่านาธิคมุนพิตุนังสันติมุณาท่านคืนนันจากที่สังราชาวิบุณโถตาภาษาสี่คุณพันนาลังที่ปติมหาราชาสัยศิโสปุตตปิตาสาภวุลท่านนามมหาพลา ที่มัโตุชิติมัโตนั้นตเศรโนโมท่านานพิกรมูพีุู่้นงสนมิตรว่านางปชิมันจาที่สามราชาพิบูปะโขภาษาสตินางคณนที่ปติมหาราชาและสัจษิโสปุตตปิฏสาพัุานามหาอุไรที่มัตตชิติมัโตนั้นตเศรษิโนมท่านานงพิกรมงทีุู่้นังสนิตว่นางูตระจาที่สงราชาพิบูปโวโรตประสาสติ ยักษ์คานังอาิปฏิมหาราชาอัศสิโสปุตตปิตาสาภวุโยชนาามหาพลายที่มันโตสุติมันโตนั้นโตอัศสิโนโมทามนาพิกรมุงพิปุนางสันติงว่นางภูธิมะที่สังทัตถารถทากีนาวิถุนภโกปชิเมนาวดูปโขคือเราจะทางที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมัญจัตตัตโรทิสาทัตถารมนาแสงสุพันเนกปิรัตวเทเวมายากุเตสังมายาวิโนทาสาอังคุจะ ปัญจะนิกาสถามายาปเตนทูเวเตนทูวิภูจะวิภูโตสาสันธโนกลมาเสโถจก,กินุกันทุนิกันทุจะปะน,นาโบางมโยตัดเทวศิลโหนจะมาตัดิกิตต์เสโหนจะคันโขนาโนาโลราชานโนสโสภา อาคูปัญจสิโพเจวะติมพรูสิยวะจัตสายเตชะเยจราชโนขณนธพาสาราชพิโมทัมนาพิกามุขกุดังสร็มิตรว่านางอาตะคูนาภาษานาคาเวสาราสัจจักกาการภระสตระอาคูอัปปายาคาสาญยาติพิยมุนาทัตลาสาจะอาคูนาไครสัสสิโนเอราวันโหนหานาคูโสภคัสัมมิติงว่านางเยนะคะราเชสาสาันตที่พาชิชาปะคีวิสุทะจขโคเวหายาสาเตวะนามะชาปัตตาจิตราสุปนาอิติเจสานามังอภิยันตทานะคะราชานะมาสิสุปนาโตเขมามะกาสีพุทโธสันนะหิวัจจ ชิตาวาชิราเทนะสัมิทังสุสราสิตาพาตุลวัสสามิเสตติที่มตุลิศสิโนการักขัญชามหาเิมาสิราธานวีภาษาวิปัสสิติจิตจักปะหารโทนโมจีสหะสตันจักปริถุตานังสปวิโรจนามกาสันในสันไลจิวะปะดินเสนางลาหูพัทธมุปากมงสังโยธานิัพันเตติปุนังเสปตินวนาง อาโปเจเทวาตวีเจเตโชวายโยตถาทามงุลวัรุนาวัรุนาเทวาโสมโมเจยัสัตสามิตานการุณากายิกะอาคูเทวายสัชิโนทัศสเตสตากายาสเพนานะเตวินโนอิทิมตโตสุติมโตนังเตวสัชิโนโมเท่านาพิฆมุงพิุทธังสซมิติวนาเบิงภูเจเทวาสาลิจะสมาจะทุเวยยมาจันทสุวานิสาเทวาจะทัมมคูปราภิตาสุยสุวานิสาเทวาจะทัมมคูปราภิตาสุยสุสุยสุวานิสาเทวาสุยยะมาคูปราภิตานักขัตติริปราภิตุวาอาคูมันทวัลาหกาวาสุลามาโท ทัะเสสรายาสเพนนะนะต่วันนี้หนูที่มันโตชุติมันโตวันนั้นโตเศสษฐีโนมธรรมนาพิ่กมุนพีกุนังเศรษิีวนางอัตถคูสกูเทวาชาลมคิสถาลุบะพิษกาจารุชาอุมาอุปาลิพาสีโนวัตุนาสัตถมาจราจตุจาจะเนชกาสรลยยิลาอากูอากูอัสาวเนสีโนทัะเสสรายาสเพนนะนะต่วันนี้หนูที่มันโตชุติมันโตวันนั้นโตเศสษฐีโนมธรรมนาพิ่กมุนพีกุนังเศรษิีวนางสมานามหาสมานานุสสาวนุสุตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนตุสิกาทาโโยเวาาจลหิตสน ปารกามหาปารกากุวสัจสิโนตเกายสเวนนตวิโนอิิมโตชุติมโตนันตสิโนัมนาิมุบุรังสิติวนาสุขากรุงหาวนาอาคูนาสาสาอุาสกายนหาปมขาูเตววิสัพนาสตามตหาราชชามิสกาเจสัิโนนิยังอาคาชุโนยุสาิวสติเสตเกายสเวนนตวิโนิิมันโตชุติมโตนันตสิโนัมนาิมุงงังิติวนา เขมมยาปิตายามากิตกาเจาริสสิโนทันกิติการามาเสถาชนจินมาชอาสวานิมารณติโนอากูอัตภูริลิมิตาทัสเตทะรายาสเพนนะนัตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตนัมโตสัสสิโนข้าวนาพิคมุกกระนางสัมพิตรุณนางสัตเทเตเทวานิกายาสเพนนะนัตวานิโนนามันวะเยนาพันชุงเยจันเยสัตถิสาสหะปะพุชาชาติมักคีรังคัตินนามะนาสว่างทักเข้มมคัตตรังนาคังจันทวัสตตาจิตังชมมาปะละมัโตจัตตตาม อิที่มตุสาสาวนังตุมาโรติโสจะโสภาคาสสมิติมวนังสาาสุภมรุกานังมหาพรมาพิถิตติปัปปโนชติมตุวิสนาการโยสัสสิโสท้าเสสายสลาอุปเจกวะสวัติโนเตสัญนจามัสตุอาคหาหาริโตปาริวาริโตเตจัดสัพเพพิกันเตสุเตเทเวสุปมมเม สพระม,มเกอมรัเสนาพิการวิปสัสสกาณสามันที่ยังอินถาคานาถาพันธะธาราเคนะมาพันธาม,มาถุโบสมันตาปริวาเดธามาวงจิกกะโกจินังอิทิทตัฏฐาอหาเสโนโก,กันหาเโนเสนเปสยิปปนินาระมาหัจจะสรากตะวันะเพราวังยจษาปุสะโพเมโคธนัญโตสวิชุโภตถาโสปัจจทาวติสังทโธแสดงวเสณตัญจัสัพพังกิญญาญาวาวกิตวานาจักุมาตโตมันจะจิสสจาสาวเกศสัจเจเนเตเอมรัเสนาพิกาตาเตวิชานาถาพิภโ,โ,มโ,มโยยว เทจะอาตัดประมาณกระดุมสุตวาพุทธศาสนังวิตราเทปะกามุงในสังลมงผีเชนยงสเปพิชิตตสังฆามาพิยาติใาสัจจิโนโมทติสาบูเตหิตสาวกาเตชเนสุตาติอุสุทิสเอ็มังคลระสุตังอเสวนาจักราลนังปฏิตานันจ่าเสวนาปูชาจักรพชนียนังเอตัมพุตมังปฏิรูปะเทสะวาโสจ่าภูเพกตะปุญญตาอัตตะสัมมาปณิธิจ่าเอตัมุตมังพาหุจัจจันจ่าชิปัญจานิโยจัสุขิโตสุภาสิตาจัจยาวาจ่าเอตัมุตมังมาตาปิตุปัฏฐานังอุปตะ คารัสสะสังโฆอนาคูราจกรมันตาเอตัมจตมังทานันจะธรรมะเจริยาจ่าญาตกานันจะสังโฆอนาวชานิกามานิเอตัมจตมังอรติวิติปปามาชปานาจะสัญญูอปามาโตจะจะทำเมสุเอตัมุตมังคาลโมจะนิวโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเรนะธรรมะสวนังเอตัมมังมังกัลุกะมัง กันตีจัตโสวะจะสตาสามานานจัตัสนานกาเรนธรรมะสากชายเอตัมปุทมังตโพจักความมจริยัญจะอริยสัจจานะทัศนังนิพพานะสัชฉิกิริยาจะเอตัมปุทมังพุตสาโลกะทมเมหิจิตตังยสานะการปฏิอโสกังวิชังเทมังเอตัมพุระมังเอตาทิสานิตตะวานะสัมพัฒมะปราชิตาสัพพัะโสเทิงฆชันติตันเตสังมังคนมุตตะมันติ บทสวดที<ป>่สองรัตนปริจยังกินจิวิตังอิทัวางุูรังวาสเกสุวายังรัตนีรัตนังปณีตังนะโนสะมังอาจิตถาคตีนะอิทัมปิทุเขตระตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุถิโหตุขายังพุทธังอามะตังปณีตังยะทัชชาสะกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมะทิกินจิธัมปิตธัมเมระตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยามพุทธาเสธโธปาลลิวันนียสจริงสมาธิมานันตะลิขัญญามาหูสมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิทัมปีธรรมิระตังมีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลา,าอัฏฐสตังปสัสสาจตาริเอตานิสุคานิโุนติเตทัคพินญาสุขะตัตพพาาสตสะสาวกกาเอเตสุจินานิมหคพลานีอิทัมปิสังเทระดังมีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตามะนะสาทันเหนะลิกามิโนโคตมะสาณะน้ำหิ เตปฏิปตาอมตังวิไชหะลัทาพุทธานิพุติงภูมิชะมานาอิทำปิสังเกตะนังปีต่างเอตุนัสสเจนะสุวัตถิโหตุขีนางภูรานางนวังนัธิถทำพระวังวิรัตตะติตายติเกพระวิสมิพระวัสเมิงเตขีนาพิชาอวิบุญขีฉันทานิพันติทีรายาชาญาปะทิโอยทำปิสังเกตะนังปีต่างเอตุนัสสเจนะสุวัติโหตุบทสือที่สามทำบทสังสวัคตาเวชิตังเสยโยยาจะยังอิตราประชาอัตทะนัน สัสาสะโพสสัสนิจังสัญญะตจาริโนเนวะเทโวสคันธโพนมารุสักพมุนานชิตังอปะชิตังกัยราตถาดุปสะชันตุโนโสดที่สี่เกปุตสูปารสิตามิตังเตนะขกวตาชานตาปัสตาราตาสาม,า,า,า,ม,ยา,ยา,มาสัมพิเทนะเอถะตุงเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมาอิติวิรายมาปิตากัสสะพานิเน,นมาตักเกเฮตุมาชะนะนะยะคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะันติติติยามาพระภารูปะตายะมาสาม,สม,มนโน โนคารุยะธาตุเมหเหตตนาวะชาเนยยาถาเมธมากุสลายเมธมานาสาวะชายเมธมาบินจูกไรใจเมธมาสมัตตาสมาทินาอันค like ิตายาสุขายาสัมัตติอาฏะตุเมหิปะสะเนรยาถาอิยะคธาตุเมหเหตตนาวะชาเนยถาเมธมากุสลายเมธมานาวะชายเมธมาบินจูปะสัตย์เมธมาสมัตตาสมาทินายายาสุขายาสัมัตติอาฏะตุเมหิอุปปสัมปะชะวิหะเรยาถาติบทสุทิพัตุปนิยสุ อุปนิยติชีวิตแมาปรมายุนฉลูปัมีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรณะนเปรคาโมภูยปุญญานี้กายิราถสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตแมาปรมายังฉลูปัมีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมพราะรนเปรคาโนโลกามิสังปชะเหงสันติเปโโโยทะกายนะสังยโมวาจยาอุทะเจตสาตังตัสสะโปตัสสะสุขายาโหติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญธรธโมหาเว นักขติธรรมะจารีงธรรมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสารสังโสธรรมเมสุจิเรนะคะทุกติณคัตติธรรมะจารีสเปสังคาราลิจติยาานปัญญาปัสสติอ่ะถานิปินทติทุกเขเอสามโควิสุธิยาสเปสังคาราทุกขาติยาานปัญญาปัสสติสถานิปินทติทุกเขเอสาวมโควิสุธิยาสเปธรรมานตติยาานปัญญาปัสสติสถานิปินทติทุกเขสาวมโควิสุธิยา โสดที่ส <plane>. ิบหอัปปนาการชาดุกอัปปนาการฐานเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตัทัญญะเมทาวีตังกันเถยะอัปปนากังปัจขุงเวสัลนังยันติขัพพาตานิวานนิจจะอารามาดุขัสเจตยานิมนุสสาพยาตชิตาเนตังโขสัลนังเคมังเนตังสันโมตมังเนตังสันนัสมากรรมะสัพพะทุขาปุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆจะสันนังกโตจตาริอริยสัจานิสัมมปัญญายาปสติทุขาทุขะสมุปปะทังทุกขะสะจะอติกังมังอริยัญจะอัตถังปุะสััมงคนิกัง เทตังโสนังเถมังเอตังสังนิจมังเอตังสันนัตมาคัมมาสัพพะทุกขะพุนิจติบทที่สิบเจ็ดคัตเทกัรตะคาถาอติตังนานะวะคัมเยะนณปติตังเถรังเขอนาคตังบุคคลไม่คนคนหนึ่งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนผูงหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติตังปะฮีนังตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนั้นล่วไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยทำบางแต่ทแต่ตาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังทิทานมักมุขาลุหะเจก็ผู้คลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันงอนแง่ไม่คอนแคลมทำนั้นได้คนนั้นคุณจะเป็นธรรมนั้นหนึ่งและผู้ปกครงเถิดอาเชวะกิจจะมาตักปังโกชัญญามรณังสเวพึ่งทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังฆรันเตนะมหาเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ เสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปียงโหรัตมะตันทิตังตังเวปเทกระรัตโตติสัตโตอ,อจิตเตมมีตีพระ้มีผู้สงบย่อมเลือนบุคคลที่ผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกลม่อนค้างทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีลาติมจะเจริญด้วยประการชนนี้แล้วบทสวดที่สิบแปด พิมหักปัจเจเวคณะปาฐะชลาธรรมโมมหิเชรังคณะตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ปยาธิธรรมโมมหิปยาธิเงนะตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะดนธรรมโมมหิมรณไดรังคณะตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพพีมีปิยหิวนะเปหินานาปโบวิณาปะโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพัดพ่าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามัสสภมหิกามสัยาากามโยุนิกามาปุโนกามาปจิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นที่่พึงงอาาศัยย กฤติสามิกรรยานังวาปาประังวาตัดสะทายาทาพระวิสามิเราทำการบรรไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นพญาติคือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสิ้ไปเอวังอัมเห็นขีปลาปีนหาปัจจเวขิตะงเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเชย บทสวดที่สิเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปตาชินีทุาพิยาปตตาชินีพยาสปัตตนสุารเป็นพเพิปานิโนเอตาวาตานจะมีสมตังภูมสัมปทางสัพเพเทวันโมทันตุสพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทยาสีลังันตุสพะาภาวนาพีาตาคตุขันตุเทวตากตาสัพเพติสัพเพพุทธาภาะนาปตางอรตนตเทวตากขางสัพเพปิสัพเพพุบทสวดที่ยี่สิบเทวตาปฏิทนาคาถาอันคะมยังปฏิทนาคาถาโยภาามเส ถูเปยขเดพุทธิขเดติถิงถิ่งตาท้ามันาเนปนตุกุชิตาสุทิกรโงเตท้าวิหารามันทะเลเทราจมชานาวาจัพิโกสารามิกาธนปฏิวาสกากามาจเตสานิมาจิสราสปนาภูตาสุกิตาพะวันุเตชนาผูชายเปิจักท้าสัมพวาสังเสรทธชาตาอัตบวบวาติกานินญาณิกังธรรมวรางิจเตสัพเพปิทุกากรงตุเังขยังาตุจดังสตังตโมธรมธราจปุกนาสังโคหุโตสังโมวะอัตถายาจิตายาจักเมรักตุสัมะปเ บทสวดที่21สัพพัปฏิทานาคาถาหันทามยังปฏิทานาคาถาโยคุณยะศิธา,านิกัตตสระยานันยานิกตานิเมเตสัจกจิภาคีนุโขตุสัตตานันตาปมานาคาเยบิยาคุณวันตาจจะไมหังกตาปิตาเทโยทิถาเมจาปายาติทิชาวา,อวา,าเอเยวัชตะเวริโนสต,ตาตัดจินติทันติโลกาสมิงเตปุมาจเตโยนิกาปจเกกจกะจตุโวการาสังสันตาวกะวามผู้เยังตันเยปฏิทานเมอัมโมตันตุเตสยังเยจิมังทักปชาณันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยะทินนานะปุญญานะังอันโมทนาเหตุนาสาเพสาตาสาตาโงตุอเวดาสุข,ขะชีวิโนโเขมัปะทันจะปะปนตุเตสาสา,ส,าสิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งคุณนี้ข้าพระเจ้าได้ทำในบัดน,นี้และแห่งคุณทั้งหลายอยื่ที่ข้าพเจ้าได้ทำและได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเ,เจ้าได้เห็นเป็นยนะไม่ได้เห็นราษฎรทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวียรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในภูมิสี่มีการห้าและาัีหนึ่งและขันสีน่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้สนุนข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้สนุนข้าพเจ้าอันนี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น ข้อเหตุทั้งขเหตุค <si ืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงมีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอนดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยนีภาพแห่งสัจจะที่ฐานอันมีภาพแห่งความเพียรอันสงส์การวิชาพระราชนาการวิการสาธยายบทจงมาพิสุขพิเรนธะคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทเทเทวดาทั ในการสวดสัญญาโมระธรรมะเหล่าน threaten. ี way way ้เม an ื่ออนุโมทนาแล้วโปรดลงเหนือยพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้วบ่อนผุบมงคลทุกิ่งทุกที่ท่นาดโดยบุญในที่ที่สมเด็จพระยาณสังวรรัติวรเวทที่หายตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประลิธรรมมงคลในภาพระดาษต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิิทธ์ทุกประการเถิดบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการจะ อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจ,จิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นุทธบูธาธชา,าธรรมบูชาสังฆบูาชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงขวบาพาะระยาท้าชัยนักพรตคงจากความทุกข์ใจทุกอย่างทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรื่งหนึ่งในหน้าที่การงานชานะต่ออุปสรรคละมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อม,ม,ด,มด้วยทานสารสมบัติวิญญาณสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญด้วยจิตโสมพิจารณาทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพลาเทินขออดเศรษฐีททุก่าน